ครับลุง ลุง อะไรสมศรี ลุงเป็นอาจารย์สมชายใช่ไหมครับ ใช่ใช่ทำไมอ่ะ สมชายมันเก่งเวอร์วังขนาดนั้นได้ก็เพราะลุงใช่ไหมครับ ใช่ใช่ งั้นผมขอฝึกกับลุงหน่อยครับ เอองั้นชนะลุงให้ได้สักหนึ่งรอบ โอเคครับ แล้วเธอเอาปืนมาทำไมอ่ะผมจะมาชนะลุงในช็อตเดียวยังไงล่ะ คิดว่ามันจะเอาลุงลงหรือเปล่า ตาลุงบ้างละ โอ้ไม่นะ มันเทพเหมือนไอ้สมชายเลยนี่หว่าลุงเก่งกว่าไอ้สมชายอีกนี่แน่ อ้าว ลุง นี่นะ สมศรี นี่ลุงอ่อนให้ไม่ใช้ของหนักนั่นน่ะในขนาดลุงให้สมชายใช้แกตเตอร์ลิงมันก็ยังไม่ชนะ เธอคิดว่าเธอใช้ลูกโม่มันจะเอาลุงลงกันเหรอ ไอ้ ย่า ไก่ กาเล ตาลุงบ้างยัง อ่ะโอเคยิงต่อก็ได้ แสบๆไปน้อง ลุงถามจริง อาจารย์สมชัย ไอ้สมชายมันยังไม่เทพขนาดนี้เลยเนี่ยเอาก็ลุงเป็นอาจารย์มันลุงก็ต้องเทพอยู่แล้วเทพกว่าอยู่แล้วสิเออว่ะ นี่นี่ถูกตายสักลุง โอ้ย สมศรีเอานี่ไป โอ้ยาที่ผมเตรียมมาโอ้ ลุง ยิ่งกว่าออปติมัสพรามพลิกตัว ผมบอก วิชาดาบศักดิ์สิทธิ์ ตูมกระแทกเข้าไปทีนึงแขนหักเลย ลุง รู้จักเปล่า วิชาของไอ้สมชายอะ ดัดกระดูกเว้ย ตายไปซะไม่ลุงไม่ นี่เลยจิ เอาตายแล้วเหรอ เอ๊ะลุงทำกระดูก ไม่ตายก็เลี้ยงไม่โตแล้วลุงขนาดเนี้ย เอาเป็นว่าลุง ถือว่าการฝึกผมผ่านไหมลุง ก็ลองไปสู้กับสมชายสิเราจะได้รู้ว่าผ่านไม่ผ่าน แต่ชนะลุงไม่ได้ก็อาจจะชนะสมชายได้ก็ได้นะ ครับลุง อ้าวสมศรี รอบนี้กูไปฝึกกับอาจารย์มาแล้วบอกเลยแพ้ราบคาบเลย รอบนี้กูจะมาฆ่ามึงมึงแพ้อาจารย์กูราบคาบมึงก็ต้องแพ้กูราบคาบ มาดิสมชาย ย่าเตง ยกชิดจ้วงแทงนี่ ชายเจ้าชักเก่งกล้าซะเหลือเกินนี่ นี่ ไม่ว่าจะชาติพวกไหนมันต้องแพ้กูไอ้สมศรี ได้เวลาเผด็จศึก ไอ้สมศรีมึงไม่รอดแล้ว แขนกูหักเลยพวกมึงคนเดียวไอ้สมศรีเกี่ยวอะไรวะเนี่ย เผด็จศึก กัน ย่า ไอ้ด้วนเอ้ย จ้วง เอ้ยเตะเลย ดาบกูจะต้องใช้เป็นประโยชน์ ดาบลอยได้เป็นร้อยปักมัน โชคดีมี healing factor มึงยังไม่ตายเลยสมศรี กูยังไม่ตาย แขนขาดเลยเราอีกข้างหนึ่งก็หัก เฮ้ย สมศรีมันเก่งขึ้นมาแล้วนะปกติมันทำแบบนี้ไม่ได้ แล้วจะไปฝึกกับอาจารย์เข้ามาแต่สภาพเละขนาดนี้เนี่ย จะเรียกว่าเก่งขึ้นได้ไหม สไตล์ครับผมตัวร้ายต้องชนะตัวดีเฮ้ยอะไรอะอะไรอะอะไรอะ ใครควบคุมดาบมางั้นพวกมึงจะตีกันมากเกินไปแล้วนะ ได้เวลาเผด็จศึกลาก่อนสมศรีเอื้อน ไม่ได้สมปอง เออ ไอ้เชียนี่ มึงไม่ตายได้ยังไงวะ เอาไปอีกดอกนึง โดนไข่กู ยิงหัวไอ้สมศรีด้วย เอ๊ะ มึงยังไม่ตายเหรอไอ้สมศรี เอ้ย สมศรีนี่ถึกจังเลย ว้า หน้ากูแดงหมดแล้วไอ้สัสนี่ เจอท่าไม้ตายสุดท้าย คาถาอัญเชิญ เฮ้ย มึงต้องตายไปพร้อมกับกู ไอ้สมชายเหี้ยขี้โกง